สงครามมิติราชัน ตอนที่สาม เจิงและผู้เล่นหน้าใหม่ ติดตามทหารรับจ้างไปด้วยความวิตกกังวล พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไร พวกเขาล้วนมาจากยุคสมัยใหม่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เข้ามาอยู่ในฉากหนังแฟนตาซี พวกเขาต่างก็คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ถ้าพูดจากใจจริง เจิงเองก็แอบยินดีอยู่ไม่น้อย หลังจากที่เบื่อหน่ายกับโลกความจริง เขาปรารถนาถึงแรงกระตุ้น ปรารถนาถึงแรงผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืน การต่อสู้ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของยาเสพติด พวกเขานั้นเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของโลกความจริง ถ้าหากเมื่อใดที่ต้องลืมตาตื่นขึ้นมา เมื่อนั้นก็จะต้องหวนกลับสู่โลกที่แสนน่าเบื่ออีกครั้ง แต่นั่นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเขานั้นปรารถนา เขาปรารถนาบางสิ่งที่โลดโผนและน่าตื่นเต้น ในตอนแรกเขามีความยินดีที่ได้รู้จักกับโลกใบนี้ ซึ่งไม่เพียงแค่นั้น แต่มันเป็นเพราะว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ด้วยคะแนน เนื่องจากเขาเคยดูหนังสยองขวัญมามากมาย ตราบเท่าที่มันมีอยู่ในโลกใบนี้ เหลือหนังแค่เพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้น ที่เขายังไม่เคยดู ถ้าหากว่าเขาแข็งแกร่ง ได้ตามที่ต้องการแล้ว เขาก็จะไม่มีวันตาย และพอแข็งแกร่งก็จะไม่มีอะไรที่จะสามารถมาฆ่าเขาได้ เขาจะเดินทางไปยังโลกต่างๆ แล้วจะอยู่ที่ไหนก็ได้ตามที่เขาปรารถนา และถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเบื่อโลกแห่งนี้แล้ว เมื่อนั้นเขาจะกลับไปสู่โลกแห่งความจริง นั่นคือสิ่งที่เจิงคิดและได้จินตนาการไว้ในตอนแรก จนกระทั่ง ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นถึงสองครั้ง มันได้ทำลายจินตนาการของเขาไปจนหมดสิ้น สวรรค์นั้นไม่มีอยู่จริง และที่นี่มันก็ไม่ใช่สวรรค์ ที่นี่มันคือ นรก เขาเป็นเพียงแค่หนอนแมลงตัวเล็กๆ ในสายตาของพระเจ้า ชีวิตของมนุษย์จะไม่มีค่าอะไรเลย หากเพียงแค่เสียงระเบิดได้ดังขึ้นมา เขายังไม่อยากตาย ตัวละครในเรื่องกลับไม่รับรู้ถึงเสียงระเบิดเลยแม้แต่น้อย พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสองคนที่หายไป หลังจากที่พวกเขาได้มาถึงชั้นล่างสุดของบันได ทหารรับจ้างนายหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า สถานการณ์ในตอนนี้ ราชินีแดง เธอได้เชื่อมต่อกับพวกเราแล้ว เธอรู้แล้วว่าพวกตอนนี้พวกเราอยู่ที่นี่ ราชินีแดงคือใคร อาทิตย์อาริสถามวันด้วยความสงสัย ปัญญาประดิษฐ์ระดับสุดยอด เธอเป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมรังผึ้งแห่งนี้ หลังจากที่ทุกคนได้มาถึงชั้นล่างแล้ว เจียหันถาหันกลับมามองคนที่กำลังเหนื่อยหอบด้วยท่าทางยิ้มเยาะ พยายามต่อไปพรรคพวก ถ้ามีความแน่วแน่พอ โชคอาจจะอยู่เคียงข้างพวกแก หนังเรื่องนี้จัดว่าอยู่ในระดับที่ง่ายมาก มีหนังเพียงไม่กี่เรื่องนักหรอก ที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยปืน ถ้าพวกแกมีชีวิตรอดจากหนังเรื่องนี้ได้ พวกแกจะได้รับ หนึ่งพัน คะแนน เอาไว้เพิ่มศักยภาพทางร่างกายของตัวเอง ทั้งกลุ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และในตอนนี้ห้องแลบก็ได้ปรากฏขึ้นอยู่ตรงด้านข้าง ภายในห้องแลบเต็มไปด้วยน้ำและศพของนักวิจัยที่ยังคงลอยอยู่ด้านใน จึงรู้ดีว่าศพเหล่านี้ล้วนติดเชื้อหมดแล้ว เมื่อระบบส่วนกลางของคอมพิวเตอร์เริ่มกลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง พวกมันจะเป็นอิสระจากที่กักขัง นี่มันจะทำให้เราช้าลง เส้นทางที่พาพวกเราไปหาราชินีแดง จะต้องผ่านห้องแลบเหล่านี้ ทหารรับจ้างพูด เลน เจดี ตรวจสอบดูซิว่าระดับความเลวร้ายของน้ำที่ท่วมมีมากแค่ วันสั่ง แคปแรน เจีย ตรวจสอบเส้นทางสำรอง เจียกวักมือเรียกกลุ่มของเจิน พร้อมกับส่งสัญญาณให้รีบเดินล่วงหน้าไป หลังจากที่ทั้งสี่คนจากไปแล้ว สเปนถามขึ้นมาว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ วันมองมาที่ทุกคนพร้อมกับตอบว่า เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้ว ราชินีแดงได้ฆ่าทุกคนที่นี่ เธอได้ปิดผนึกรังผึ้ง และฆ่าทุกคนที่อยู่ด้านล่าง หลังจากที่ทีมได้รับรู้ถึงสถานการณ์ ทีมของผมจึงถูกส่งมาเพื่อปิดเธอ ตัวละครหลักอย่างอริสรู้สึกสงสัยเลยถามขึ้นมาว่า ทำไมเธอถึงต้องทำแบบนั้น วันส่ายหัว เรื่องนั้นทางเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกแทรกแซงจากภายนอก ในขณะที่วันกำลังพูด และเดินผ่านหน้าต่างของห้องแลบอยู่นั้น มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นมาภายในหน้าต่างของห้องแลบ ซึ่งอยู่ใกล้กับแมทมากที่สุด เขาจ้องมองสิ่งนั้นด้วยความสงสัย และทันทีที่เขาได้รู้ว่ามันคือศพที่กำลังลอยอยู่ในน้ำ แมทสะดุ้งเฮือกพร้อมกับก้าวถอยหลังด้วยความตื่นตกใจ ทุกคนต่างตื่นตกใจ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งกลุ่มของเจิง พวกเขามองเข้าไปภายในห้องแลบ และสิ่งที่เห็นคือศพของนักวิจัยหญิงที่อยู่ในสภาพตัวซีดขาว ตัวละครหลักในเรื่องสามารถควบคุมสติได้อย่างรวดเร็ว แต่กลุ่มของเจิงในตอนนี้ทั้งหมดตัวสั่นเทาด้วยความตื่นกลัว บางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรเมื่อนั่งดูอยู่ในโรงภาพยนตร์ แต่ถ้าหากต้องพบเจอกับตัวเองแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขานั้นรู้เป็นอย่างดีว่าศพที่กำลังลอยอยู่นั้นมันคือซอมบี้ มันคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะไม่รู้สึกหวาดกลัว ขณะที่เจิงสติกำลังหลุดลอย ได้มีมือมือหนึ่งยื่นมาแตะที่ไหล่ของเขาเบาๆ ในตอนนี้แม้แค่เพียงเสียงเล็กๆ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนในนี้ต่างขวัญผวา เขารีบกระโดดถอยหลังออกไปสามก้าว ก่อนที่จะหันกลับมอง และเห็นสาวแว่นกำลังยืนหัวเราะเขาอย่างสนุกสนาน เฮ้ย ทำไมพวกเราไม่มาทำความรู้จักกันหน่อยล่ะ ในเมื่อชีวิตของพวกเราถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายเหมือนเหมือนกัน ทั้งสามคนต่างเห็นด้วย สาวแว่นจึงพูดขึ้นมาว่า ฉันชื่อจานหลาน หรือเรียกสั้นๆ หลาน ออกเสียงเหมือนผู้ชายใช่ไหมล่ะ ฉันเป็นนักเขียน และก่อนที่ฉันจะได้มาอยู่ที่นี่ ฉันมักคร่ำครวญอยู่บ่อยๆ ว่าฉันขาดแรงบันดาลใจ โดยหารู้ไหมว่ามันคือต้นเหตุที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจใบนี้ มันอาจจะเป็นเวรกรรมของฉันก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจิงตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ผม เจิงซา ผมมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการ อ่า ก่อนที่ผมจะได้มาอยู่ที่นี่ ผมเอาแต่บ่นว่าโลกนี้มันน่าเบื่อเกินไป และต้องการหาความตื่นเต้นให้กับชีวิต แต่ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะน่าตื่นเต้นมากเกินไปสักหน่อย หลานยิ้มและจับมือของเขาไว้ ฉันเองก็รู้สึกไม่ต่างจากนายเหมือนกัน ชายวัยกลางคนยิ้มให้กับพวกเขาทั้งสอง ผมชื่อว่าหมอกัง หรือเรียกสั้นๆว่าหมอ ผมขับรถบรรทุก ก่อนที่จะถูกส่งมาที่นี่ ผมชอบบ่นภรรยาว่าเธอนั้นขี้ตืดเกินไป และลูกชายที่ไม่เอาไหน ในตอนที่ผมเล่นเกมออนไลน์อยู่กับเพื่อนๆ ผมกดปุ่ม yes จากนั้นก็มาอยู่ที่นี่ เด็กชายคนสุดท้ายได้พูดขึ้น หลีเสี่ยวอี้ เรียกผมสั้นๆ ว่าเสี่ยวอี้ก็ได้ครับ ผมเป็นนักเรียนมัธยมปลาย แล้วก็ผมมักตัดพ้อต่อว่าในหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ผมว่าที่นี่มันก็ไม่เลวร้ายนัก ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ผมก็จะกลายเป็นยอดมนุษย์ เหมือนอย่างที่เจียได้บอกไว้ ถ้าสามารถกลับไปที่โลกเดิมได้ พลังพวกนี้ก็จะติดตัวพวกเราไปด้วย ผมเบื่อเต็มทนที่จะต้องทนถูกรังแกอยู่ร่ำไปในโรงเรียน ถ้าผมกลับไปได้แล้วก็ ผมจะไปฆ่าไอ้พวกสารเลวนั่น เด็กชายคนนี้กำลังแสดงออกถึงความเครียดแค้น ผู้ใหญ่ทั้งสามคนนั้นต่างมองหน้ากัน พวกเขารู้ดีว่าเด็กคนนี้คงถูกกลั่นแกล้งจากโรงเรียนเสมอมา และเขาคงหมดสิ้นหวังกับโลกแห่งความจริง ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือทุกคนล้วนสิ้นหวังและหมดศรัทธากับโลกความจริง เจีย และแคปแลนเดินกลับมาแล้ว ในขณะที่เขาเดินผ่านหลาน เขาหยอกล้อด้วยการยื่นมือไปแตะที่ไหล่ของเธอ แบบที่ไม่ทันตั้งตัว จนทำให้เธอนั้นกรีดร้องออกมา เจียเดินไปหาวันพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะออกมาเสียงดัง หัวหน้า ผมได้ตรวจพบเส้นทางเดินอื่นๆ แต่เส้นทางอื่นมันจะทำให้พวกเราช้าลง พวกเราสองคนได้เดินย้อนกลับไปทางเก่า และทะลุตัดผ่านห้องอาหารบี กลับมาสู่เส้นทางเดินหลัก แคปแลนพูด ขณะเดียวกันที่ทหารรับจ้างอีกสองนายได้เดินกลับมาพอดี หัวหน้า เส้นทางนี้ไม่สามารถผ่านไปได้ ทางทั้งหมดเชื่อมโยงกันและเต็มไปด้วยน้ำ วันพยักหน้ารับ เอาละ ตอนนี้พวกเราช้ากว่ากำหนดการมากแล้ว แยกย้ายได้ กลุ่มของเจิงติดตามพวกเขาไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก ยังถือว่าโชคดีที่ทหารรับจ้างกลุ่มนั้นไม่ได้วิ่งเหมือนในตอนแรก พวกเขามาหยุดที่หน้าประตูเหล็ก และเปิดประตูด้วยการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง พร้อมกับกระชับปืนเพื่อเตรียมพร้อม ห้องนี้เต็มไปด้วยตู้เหล็ก คนที่เคยดูหนังเรื่องนี้ก็คงจะรู้ดีว่าข้างในมันคือฮันเตอร์ และเมื่อไหร่ที่ส่วนกลางของคอมพิวเตอร์ได้ถูกปิดตัวลง พวกมันก็จะโผล่ออกมา และถ้าหากพูดถึงความอันตราย แน่นอนว่ามันน่ากลัวกว่าซอมบี้เป็นร้อยเท่า ทหารรับจ้างมองไปที่คอมพิวเตอร์และพูดขึ้นมาว่า ห้องอาหารบีบนแผนที่จุดนั้นคือเส้นทางที่ผมได้แจ้งครับ วันเดินเข้าไปหาแมทในขณะที่แมทกำลังไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ บางทีบริษัทอาจจะเก็บความลับบางอย่างไว้ในนี้ วันหันไปมองแมทโดยไม่พูดอะไร แต่หันกลับไปบอกเจดี เลน และเจียปล่อยนักโทษไว้ที่นี่และคอยคุ้มกันทางออกไว้ ในเวลาเดียวกันทหารรับจ้างได้พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าครับ เท่าที่ผมได้ตรวจสอบไม่พบคลื่นสมองของสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้เลยครับ บางทีผมคิดว่าระบบอาจจะคำนวณผิดพลาด วันพยักหน้ารับ เจดี เรน และเจีย บางทีอาจจะมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ก็ได้ ค้นหาพวกเขาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ทั้งสามพยักหน้า แต่เจียยังคงแสดงทีท่าเยาะเย้ยพร้อมกับหยิบซิก้าออกมา เขารู้ดีว่าไม่มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าจะมีฝูงซอมบี้อยู่บ้าง หลานเดินเข้ามาหาเจียแล้วเอ่ยถามด้วยเสียงต่ำว่า ฉันอยากรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ไหม เจียพยักหน้า พูดต่อสิ เธอต้องการถามอะไรอีก เธอหัวเราะออกมา พวกเราสามารถที่จะระเบิดที่นี่ให้เป็นจุนเลยได้ไหม ถ้าพวกเราฆ่าฮันเตอร์ที่อยู่ในห้องนี้ทิ้งได้ทั้งหมด พวกเราก็จะได้รับ หนึ่งพัน คะแนนเลยนะ เจียหัวเราะร่วน เธอพูดไม่ผิดหรอก ถ้าพวกเราระเบิดที่นี่ทิ้ง พวกเราอาจจะได้สัก สองถึงสามพัน คะแนน แต่ฉันมีคำถามอยู่สองข้อ ข้อแรก เธอคิดว่าพวกเขาจะยอมปล่อยให้พวกเราทำจริงๆนะเหรอ เขาชี้นิ้วไปที่ทหารรับจ้าง พวกเขายังไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้มันคืออะไร อีกทั้งยังไม่รู้ว่าต้องพบเจอกับอะไร ถ้าเกิดพวกเขาปิดคอมพิวเตอร์ส่วนกลางลง และเห็นพวกเรากำลังทำบางอย่าง ไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าพวกเขาอาจจะต้องยิงพวกเราทิ้งก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งอาจจะทำให้ฮันเตอร์หลุดออกมาก่อนเวลาอันควร พระเจ้าคงไม่ยอมให้เธอได้เปลี่ยนเนื้อเรื่องง่ายๆ แบบนี้แน่ และต่อให้เธอทำได้ มันอาจทำให้หนังเรื่องนี้ยากกว่าเดิม หรืออาจเกิดอุบัติเหตุบางอย่าง เข้าใจหรือยัง คำถามข้อที่สอง เธอคิดว่าอะไรสำคัญมากที่สุดในการมีชีวิตรอดในหนัง หลานชะงักชั่วครู่ ก่อนที่จะยกมือขึ้น แตะไปที่หน้าผากของเธอเอง และตอบว่า พลัง ไม่สิ หรือดวง หรือมันก็ไม่น่าจะใช่ บางทีอาจจะต้องรู้เนื้อเรื่องในหนังล่วงหน้า บิงโก การที่เธอรู้เนื้อเรื่องก่อน ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมากที่สุดสำหรับพวกเรา ดังนั้นถ้าไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละก็ ฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนเนื้อเรื่องในหนังเป็นอันขาด และใครก็ตามที่พยายามเปลี่ยนพล็อตเรื่องเดิม ฉันจะส่งมันไปลงนรก โดยไม่ต้องคิดมากเลย เจินนั่งฟังบทสนทนาของทั้งสองมาตั้งแต่ต้น ไม่นานนัก เขาถึงจะรู้สึกตัวว่าเจียมองเขาด้วยสายตา สมเพชและเย้ยหยัน ราวกับว่าเขากำลังมองคนที่ตายไปแล้ว และนั่นมันทำให้เจิงรู้ไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเอง วันได้พูดขึ้นมาว่า เอาละ ส่วนคนที่เหลือให้ตามผมมา พวกเขาเดินผ่านประตูเพียงไม่กี่บาน ในที่สุดก็ได้มาถึงยังห้องควบคุม แน่นอนว่าในขณะนี้ราชินีแดงได้หายตัวไปแล้ว ห้องนี้ไม่สามารถควบคุมแลบทั้งหมดได้อีกต่อไป